พูดเยอรมันวันละประโยคนะคะ วันนี้โค้ชมางานแต่งงานค่ะ เป็นงานแต่งงานน้องแอดมินนะคะ เพราะฉะนั้นจะสอนคำอวยพรในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ลองฟังนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะ ประโยคแรกบอกว่า Alles Liebe zur Hochzeit Alles Liebe zur Hochzeit ขอให้มีความรักความอบอุ่นในงานแต่งงาน ประโยคต่อมาก็พูดแบบนี้นะคะ Bleib immer so glücklich zusammen. Bleib immer so glücklich zusammen. และก็ขอให้พวกเธอมีความสุขแบบนี้ตลอดไป ใครก็ตามแต่ที่อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์จนสามารถเรียนจนถึงขั้นตอนการสอบผ่านระดับ เอ หนึ่ง นะคะ ใช้งบประมาณแค่ สี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า บาท จะได้คอร์สเรียน เอ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ หนึ่งจุดสอง คอร์สสนทนา หนึ่งพัน ประโยค หนังสือคำศัพท์ เจ็ดร้อยห้าสิบ คำ และก็คอร์สติวสอบด้วยนะคะ ระยะเวลาเรียน สามถึงสี่ เดือนนะคะ เรียนได้ทุกที่ทั่วโลก สนใจทักมาดูตัวอย่างดูรีวิวนะคะ สมัครวันนี้เข้าห้องเรียนได้เลย โค้ดรับจำนวนจำกัดนะคะ ด่วนนะคะ